วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องของคำศัพท์ห้องน้ำนะคะในภาษาสวีเดนค่ะ
Badrummet.
ห้องน้ำ
En dusch.
ฝักบัว
Ett badkar.
อ่างอาบน้ำ
Hon duschar.
เธออาบน้ำ
Hon badar.
เธอแช่น้ำ จดทันไหมคะ ต่อไปค่ะ
En kran.
ก๊อกน้ำ
Ett handfat.
อ่างล้างหน้า
Hon borstar tänderna.
เธอแปรงฟัน
Hon tvättar ansiktet.
เธอล้างหน้า
En tvål.
สบู่แบบเป็นก้อน
En flytande tvål.
สบู่เหลว
En tandborste.
แปรงสีฟัน
En tub tandkräm.
หลอดยาสีฟัน
Ett toalettpapper.
กระดาษชำระ
En toalett.
โถชักโครก
Han är på toa.
เขาอยู่ในห้องส้วม
Jag är kissnödig.
ฉันปวดฉี่
En lampa.
โคมไฟ
En spegel.
กระจก
Ett tvättställ.
อ่างล้างหน้า
Ett tvättställskåp.
ตู้หรือชั้นใต้อ่างล้างหน้า
En handdukstork.
ที่แขวนผ้าเช็ดตัว
En duschkabin.
ตู้อาบน้ำ
Han går på toaletten.
เขาไปห้องส้วม
Det är upptaget.
ห้องนี้มันไม่ว่าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าชอบนะคะ คอมเมนต์บอกมาเลยนะคะว่าชอบจะได้หาคำศัพท์ใหม่ๆมาบอกอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ